Yeah, and um, you want to talk about green flags? The first game she went to.
สวัสดีค่ะ sis ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Neo Live Station สถานีที่มีแต่เรื่องเมาท์แซ่บๆ จากฮอลลีวูด วันนี้บอกเลยว่า sis ทั่วโลกตาลุกวาว เพราะข่าวใหญ่มาก ใช่ค่ะ Taylor Swift ของพวกเราประกาศหมั้นกับ Travis Kelce แล้วจ้า โมเมนต์นี้เกิดขึ้นในสวนกุหลาบสุดโรแมนติก สวยเหมือนหลุดมาจากมิวสิกวิดีโอของแม่เทเลย sis กรี๊ดตรงแคปชั่นที่โพสต์นะ "Your English teacher and your gym teacher are getting married." คือแบบตลกก็ได้ โรแมนติกก็ได้ แถมอบอุ่นหัวใจสุดๆ แต่ไฮไลท์ที่ทำเอาโซเชียลแทบแตกก็คือ แหวนหมั้นที่เทรวิสเป็นคนลงมือออกแบบเองค่ะ ไม่ใช่ไปหยิบหยิบจากตู้โชว์ธรรมดาธรรมดานะ แต่เขาร่วมกับดีไซเนอร์จาก Artifex Fine Jewelry ทำงานด้วยกันละเอียดทุก detail ตัวเพชรเป็น Old Mine Brilliant Cut ให้ความรู้สึกวินเทจสุดหรู คลาสสิกมาก
Just been an amazing experience, you know, getting to know Tay.
It would be wonderful to end up with the right person.
ที่วงแหวนยังสลักลายมืออย่างปราณีตอีกด้วย คือไม่ใช่แค่หรูหรา แต่ยังมีความหมายส่วนตัว แถมดีไซน์วินเทจแบบนี้ เข้ากับสไตล์ของเทเลอร์แบบเป๊ะๆ จนคนวงการบอกเลยว่า เทรนด์แหวนหมั้นวินเทจน่าจะกลับมาแรงอีกระลอกแน่นอน โอ้ย sis ฟังแล้วก็อินเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องรักที่หวานเกินต้าน แต่ยังเป็นการสร้างเทรนด์ใหม่ให้โลกแฟชั่นไปพร้อมๆ กันอีกด้วย บอกเลยว่าแม่เทเลอร์ สมกับเป็นไอคอนแห่งยุคจริง ๆ แล้ว sis ล่ะคะ คิดว่าแหวนหมั้นในฝันควรเป็นสไตล์ไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ sis อยากฟังทุกเสียงเลยสำหรับวันนี้ Neo Live Station ก็ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ตอนหน้า รับรองมีเรื่องแซ่บๆ จากวงการฮอลลีวูดมาเล่าให้ฟังอีกแน่นอน บ๊ายบาย sis